สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุขุสุคนมาพบมาเพาะกันที่สองเอินผู้บ่าวเจ้ดำจักมาแต่ใส่พี่น้องไปแต่เมื่อคืนงัวกับบ่มาเรียก คำว่างัวบ่มาเรียกว่าเช้านี่บ่ได้กินข้าวแท้ๆแล้วบ่ได้มาเรียกงัว
อยากเข่านะ
เอา
นี่ถ่ายก่อน สบายดีพี่น้อง
อู้แต่งตัวหรูหราบ่แม่น ลอยบ่จักนี่นะ
ร้อยต่อไปเลย
เอา
ไปอาบน้ำไปใช้เครื่องหมอเปียก
ไป เยี่ยว ไปได้ไหมง้อไปอัน มันเบิดแล้วแม่
กี้จนเล่มเสียงทอยัง
เออนั่นแหละมันคันนี่
หาเฮาให้กันพี่น้องเอ้ย
จนเกลี้ยง เยอะโลกให้กับบักลายเบิ่งส่ง
มาแต่ใช่เพาะ
จะสิเดินมาแล้วหัวนะ
มาแต่ยามโควิด
อัน เจ๊ดำเสียวผัว7คนผู้หนึ่งล้างถ้วยผู้หนึ่งหนึ่งเขา
โอ้ย อย่าว่าไว้หักทั้งโปรตีนหลาย
ผู้หนึ่งหาเงินให้ใช้ผู้หนึ่งเลี้ยงงัวผู้หนึ่งเลี้ยงแบ่
บ่เอาโอ้ยบ่เอาคะแนนนั่นน่ะ พอห้ามก็สิบ่ได้อยู่แล้วคะแนนน่ะ
คนที่7ก็ เลี้ยงงัวอาจะสิเอาเราอยู่แม่หนึ่งใน7นั่นนะ
บ่แล้วคันหนึ่งนะเจ็ดนะก็ผู้ที่เจ็ดหาเงินให้ใช้ยังวะ
บ่
เฮ็ดยังให้หาเงิน
มึงก็จะให้กูสัวปานนั้นตีนี้ มันใช่สมุนเนาะ
มันอยู่เฮือนไปในโลกบนำ
มาแต่ยามโควิด
ยามพี่น้องต้องได้ยามถ้าบ่ยามบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ยามก็ยามผู้เดียวมึง
เอาเข้าไปใช้เบิดจ้ะ
ลูกน้องมีเวียกเบิดผู้คน
เย้ย
หนึ่งพอน้องวิแท็กกับข้าเวียกตัดหญ้าให้งัว สองพอน้องอัน ทิวพวอันเจลังกัน ข้าเลี้ยงควาย สามผัวเจติกไปปักซอง สี่อัน ผัวสาวแหล่บ้านนาอยู่น้องแต่
มาแซ่ครับ
ข้าไปตัดพื้น
มาแซ่ครับ
ติดตะพามผู้เดียว
เจ้าก็คือบ่บอกเขาว่าข้าเลี้ยงงัว
บ่ได้ หน้าที่เฮ็ดหยังก็มีความรับผิดชอบ บ่ได้เป็นสุขคนสัวซ้ำน้ำมาก่อน
โย่คำนี้บ่อยากเชื่อไปได้แล้วเนาะแม่ เออเจ๊ดำ มันบ่
โก้หกคือโก้เจ็ดเดียวนี่นะฮะ
บ่น่าเชื่อถือ
เอาคือลูกบ่เอา คันบ่เอาข้อยก็สิมีทางไป
โอ้ยอยากไปไหนก็ไปกว่า อยากไปไหนก็ไป
ตกลงปรงใจมื้อใดวันใดเดี๋ยวนี้นะ ฮะ
ตกลง
ตาพามกับเบิดที่จำกัดคือการได้เสือกนี่ยิ่งดึงมันก็ยิ่งเข่งเลยนี่นะ
เอาเลย
ไปกับไปได้นี่นะ มึงซื้อสูตรมาภายนี่
มาให้เจ้าเขาเลยเอาบ่
โอ้ยหน่อยนะ
เบิดขี่มีขี่จำกัดกับไป ไปสิว่าเนี่ยเนาะ
พี่น้องสิบ่ได้เห็นตาพามอีกแล้ว
เอาพี่น้อง
ตาพามสิไปอยู่แก้งเบาบัด
อยู่ใส่แข่งกระเป๋า
ห่วยพูดแล้ว
แต่พามสิไปอยู่สวรรค์สันฟ้า
เขาบ่ฮับ
เขาบ่หับเด้มันก็บ่มีเงินแต่งแล้วเฮ็ดได้ซะ สิไปดึงไปลั่งตัวเอง ก็บ่ได้ต้นตัวเองนี่บ่ชีวิตนี่ทั้งชีวิตก็ เบิดเลยเบิดความหวังเลย สิไปอยู่แก้งกระเบาบาดนี่ ถามว่าแก้งกระเบาทางใด พี่น้องตะบ่มีผู้ใดรู้จักดอกคัตพามไปบาดนี้เว้นหน้าตาพามดอก
เอาบอกว่าแก่งกระเป๋าเฮาก็สิได้นำไปพี่น้องก็สิได้เห็นคือเก่าหั้นแล้ว
บ่เห็นเพราะว่าน้องเอิญก็บ่จักก็แก้งกระเบาอยู่ไส แล้วก็โทรศัพท์ก็สิได้ปิดแล้วก็สิได้ลบทิ่มเบิด ข้อมูลที่มันมีนี่ก็สิบ่เอาไว้ ซื้อใหม่ใช้ใหม่เบิดเพราะว่าไปอยู่ผู้เดียวเด้บัด
ไปอยู่ผู้เดียวไปอยู่ช่องคนก็บ่ได้ว่านี่พี่น้อง
สิก็อยู่สองคน หนึ่งในหันคือคู่หูใจเจดำเพิ่นบ่ฮู้ใจแล้วเพิ่นบ่ยอมเอาเลยเด้เฮ็ดได้ซะสินสอดตาพามก็บ่มีสิมาแต่ง เฮ็ดได้ซะคันบ่
ผู้หูใจก็มีอยู่ผู้เดียวแหละพี่น้องเอ้ย
ต่างคนก็ต่างอยู่แล้วก็อันนี้ตาพามสิไปได้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยากแต่พอค่าดอง50,000
สิเอาน้ำพาย
รถเจ้าหั่นน่ะคันเดียวก็อยากจุบเลย
ว้ายใส่กูย่างติ เออ
รถ
ไปไสมาไสก็สิย่างเอาติ
หมายบ่อยากย่างก็แล่นเท่านั้นแล้วเนาะพี่น้อง
ละครนี่ก็เริ่มสิจบเข้ามาเริ่มสิสิ้นสุดเข้ามาแล้ว รออีกคลิปหน้าว่ามันสิเป็นจังใด ท่านผู้ชม FC ทุกท่าน เพราะว่าในเจดำเพิ่นก็แข็งนี่บ่เอานี่นะเขาบ่ได้เงินกับง่วงมาให้กินนี่พอพามเบิดห้วย เบิ่งตีนี่กระเป๋านี่นะสิให้พี่น้องเบิ่งนี่นะนี่นะ เบิดแล้วเงินนะ เบิดแล้ว แล้วก็บ่มีหยังกระเป๋าก็บ่มีหยังดอกนี่ มีแต่โอ้ยสมุดบัญชี ไปผากไปเบิดแล้ว
ฝากหยัง
ฝาก FC บ่มีเงินแล้วพอพามบาทอย่างนี้แต่ ฮะ ต่างคนก็สิต่างอยู่แล้วบาทนี่ เฮ็ดได้คันว่าก็ว่าเออเอากูก็สิเมียก็ว่าข่อยก็สิเอาเจ้า6 เดือนห่วย6 เดือนก็บ่อยู่หัวมันเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่อยู่แล้วก็ไปเนาะพี่น้องไผสิว่าหยังเนาะ
แต่พอพามไป2 เดือน 4 5 6 เดือนก็ยังไปได้ซำ ไปซำนี้สิบ่ได้
แต่ไปหาเดือน6 เดือนก็ยัง เจ๊ดำมันก็ยังอยู่ได้ยังเป็นคน ยังมีชีวิตชีวาพี่น้อง
คันอดทนบ่ได้เจ๊ดำสิเอาผัว7คนนะบาดนี้
เออคันโอโซ่มันจะเอา7 คนบาดนี้คนที่7 น่ะจะเอา
คันเขาบ่มีเงินนั่งมาขอตาพามนี่เด้อขอซอยได้ก็สิซอย
แล้วก็จะเอา ผู้ที่7น่ะจะเอามาหาเงินน่ะใส่ดอกพี่น้อง บ่ให้เฮ็ดหยังดอก
โอ้ยบ่ได้มีคุยามเด้นี่มันขึ้นแล้วนี่เอิ้น
เจ้าบ่ทากินบ่
อยากกินข้าวเช้านี่กูยังบ่ได้กิน
น้องเจนน้องเจน
ผู้เดียวกู
โอ้
เจ้าขี้ยามหยังก็จะปานเขาสิได้ออกไปใส่
บ่เลยปิดดู เฮ็ดได้ไดซะโอ้ยพี่น้องแฟนคลับ FC กะ มึงจะเอาความสู้สู้สู้พอพามก็เริ่มสิสู้บ่ไหวแล้วแหละ เดี๋ยวจะว่าในนั้นหวายมามื้อใดกับเมียถามอยู่นำกันบ่กับเม็ดเจดำนี่นอนนำกันบ่
พอจะว่า เพราะ จะว่าเมื่อคืนนี้ยังก็กดหนึ่งนะกดหนึ่งนะอีหยังก็
เออกดหนึ่งนะก็ว่าให้เอาคันกดสองนั่น อันไหลนี้กดสามก็ไหลนี้ เขากดหยัง
กดหนึ่ง กดหนึ่งก็กดกดสองก็กดกดสามก็กด
อ้าว อันพี่น้องว่าคือ FC ทุกท่านเนาะ
บางคนกดฮอดสี่
จะกดฮอดร้อยก็บ่ได้ว่าดอก มันก็มีที่จำกัดคือว่านั่นแหละ คือว่าคืออีกอย่างหนึ่งก็ผัวนี่เมียนี่คันหัวรุดหมอน
มันก็เป็นคนอื่น
มันก็เป็นคนอื่น
นะ
สำหรับพ่อภาพนี่กลับมาก็คือว่า พ่อภาพนี่เป็นคนอื่นเลยได้เดี๋ยวนี้นะเมียน่ะก็ถามว่าแต่งเขาวแต่งน้ำสู่กินก็แต่งอยู่ แต่ว่าการ พี่น้องที่ว่าเออเจดำกับพ่อภาพอยู่นำกันบ่แม่นเด้
บ่ได้อยู่นำกันบ่ได้นอนนำกันพี่น้อง
นอนคนละบอนแล้วก็อยู่นำคนละบอนแต่ว่า
เมื่อคืน
พอภาพนี่
นี่เจ๊ดำกันนอนอยู่บ้านน้องแต่
มาถูกคันว่าลูกหลานอยากถ่ายคลิปมาฮอดมาถึง ถามว่าเออพ่อพามอยู่ในเทียงในเฮือนบ่ได้ สิถามว่าพ่อพามมันสร้างกระแสจังซั่นจังซี่ บ่แม่นพ่อพามนั่นได้กะ คือว่าพ่อพามเป็นคนชั่วอยู่แล้ว บ่ได้ว่าพ่อพามดี
เห็นว่ามาอยู่นั่นนี่ก็พอพามบ่ได้มาอยู่ได้พี่น้อง มาก็มาเป็นบางเวลาพี่น้อง
เออ
บางเวลาเพิ่นก็ไป
เจ้าน้อยก็สิไปอีกแล้วนี่นะ
จังนั้นก็สิไปอีกแล้ว แม่
สิมาเหตุใด ถามพี่น้องดู เมียก็บ่เอาเมียก็ใจแข็งเอา พี่น้องสิอดหรือว่า FC สิอดทนได้ทำพอพามบ่ อ๋อ กันกูได้ FC อัน ว่าให้พอพามอดทนทำในหา6 เดือนน่ะพอพาม
ปี บัดเจดำอยู่มาหาเดือน6 เดือนยังอยู่ได้
เอา
บัดให้อดทำนี่อดบ่ได้ก็
ก็บ่เป็นหยังเซินหนุบแล้วก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยนี่แล้วคนเฮาน่ะ
บ่ได้ไล่ได้พี่น้องอันนี้นะ
ความหักน่ะมันมีที่จำกัด
บ่ได้ไล่อันนี้นะ
มันขึ้นอยู่คนสองคนความหักพี่น้องบ่เกี่ยวกับคนอื่น
มันก็อยู่กับจิตใจ ท่านว่าเออ ดำหาเดือน6 เดือนนี่
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วก็ตาย
เว้าหลายก็ยาวคือว่าแหละพี่น้องมันพอภาพก็มาเป็นบางเวลาพี่น้องหาว่ามาอยู่นำกันบ่กับเจดำบ่ได้มาพี่น้อง มื้อนี้แห้งกระเตกว่าฉันง่วงบ่ได้มาก็เลยเฮาบ่ได้กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยมาก็สิไปอีกแล้วนี่นะ
เอาก็บ่ได้กิน
เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
สีนี่เด้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินพี่น้อง
นี่
ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี